สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักและลดน้ำหนักได้อย่างไร จริงๆแล้วการลดน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่เวทมนต์หรืออะไรวิเศษเนาะมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นเรื่องของพลังงานเข้าและออกในร่างกายล้วนๆซึ่งเราจะมาอธิบายกันแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะเริ่มแต่เบสิกเลย เริ่มจากคำว่า Calories กันก่อน Calories เนี่ยคือหน่วยวัดพลังงานที่ร่างกายได้รับจากสารอาหาร นะ คิดง่ายๆเป็นเหมือนสกุลเงินก็ได้เราใช้พลังงานก็เราก็ต้องใช้1แคลอรี่2แคลอรี่ เนาะอาหารที่สามารถ ให้พลังงานกับเราได้เนี่ยจะมีอยู่3ประเภทคือคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีน ซึ่งแต่ละชนิดจะให้พลังงานต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ต่อ1กรัมโปรตีน4กิโลแคลอรี่ต่อ1กรัมส่วนไขมันเนี่ยพิเศษหน่อย9กิโลแคลอรี่ต่อ1กรัม ดังนั้นเวลาเรากินอะไรเข้าไปเรากำลังเติมพลังงานให้ร่างกายของเราอยู่ นะ พอเรารู้จักพลังงานแล้วเนี่ย มันจะมีศัพท์หนึ่งนะที่ อธิบายถึงการใช้พลังงานโดยรวมของมันวันนั้น เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Total Daily Energy Expenditure หรือตัวย่อคือ TDEE TDEE เนี่ยหรือพลังงานที่เราใช้ใน1วันเนี่ยมันรวมทุกอย่างที่เราทำไว้ เขาแบ่ง TDEE ออกเป็น4อย่าง 1 คือ BMR หรือ Basal Metabolic Rate ตัวนี้คือพลังงานที่เราใช้ เพื่อที่จะใช้ดำรงชีวิตนะมันต้องใช้อยู่เพื่อให้เราไม่ตาย นะถึงแม้เราจะไม่ขยับตัวถึงแม้เราจะนอนเฉยๆเราก็ใช้ BMR สัดส่วนของ BMR เนี่ยต่อ1วันเนี่ย มันใช้พลังงานถึง 60-70% ของร่างกายที่เราใช้ต่อ1วัน เพราะฉะนั้นร่างกายเราใช้พลังงานเพื่อที่จะประคองชีวิตให้เราอยู่เฉยๆ เป็นหลัก ส่วนประกอบอันที่2ของ TDEE คือ NEAT นะครับ Non Exercise Activity เนาะคือ พลังงานที่ใช้เพื่อการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆในร่างกายเช่นเดินในบ้าน กวาดบ้านถูบ้านล้างจาน องค์ประกอบตัวนี้ใช้พลังงานถึง 15-20% ในองค์รวมของวันวันนั้นนะครับ ตัวที่3คือ EAT หรือการออกกำลังกายแบบจริงจังเลย วิ่งฟิตเนสเล่นกีฬา ตัวนี้เนี่ยจะใช้พลังงาน ประมาณ 5-10% ของร่างกายเรานะครับ ตัวสุดท้าย คือ Thermic Effect of Food นะครับ ก็คือพลังงานที่เราใช้ย่อยอาหาร พลังงานที่เราใช้ย่อยอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ 5-10% ของร่างกาย ยิ่งกินเยอะก็ยิ่งใช้พลังงานในการย่อยเยอะ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยไอ้ร่างกายเราเนี่ยใช้พลังงานแค่4รูปแบบ ให้มีชีวิตอยู่ เคลื่อนไหวเล็กน้อย ออกกำลังกายและย่อยอาหาร นะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยจะมี TDEE เนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 2,500 ขึ้นอยู่กับผู้ชายผู้หญิง ขึ้นอยู่กับเพศ ขึ้นอยู่กับอายุ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักส่วนสูงและมวลร่างกาย แต่ละคนก็จะมีปัจจัยและมีการเผาผลาญพลังงานที่ไม่เท่ากัน เฮ้ย แล้วเรารู้เรื่องการเผาผลาญเนี่ย แล้วมันช่วยอะไรกับการลดน้ำหนัก ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ Calorie balance นะครับ นี่คือกฎที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการลดน้ำหนัก การที่น้ำหนักจะเพิ่มหรือจะลดได้เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่า balance ของแคลอรี่เราอะเป็นยังไงนะ ถ้าเรากินมากกว่าใช้ ง่ายๆเลยนะ เรา intake food เข้ามา เราเอาอาหารเข้ามาในร่างกายเรา เรากินมากกว่าใช้ มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า calorie surplus และทำให้น้ำหนักเราเพิ่ม กินอะไรก็แล้วแต่ถ้ากินเยอะน้ำหนักเพิ่ม โอเคไหมนะ ต่อมาคือ calorie deficit คือถ้าเรากินน้อยกว่าใช้ กินอะไรก็แล้วแต่กินน้อยกว่าที่ใช้นะครับ ร่างกายเราก็จะน้ำหนักลดลงนะครับ อันนี้คือหลักการคร่าวๆใหญ่ๆเนาะ เพราะฉะนั้นกินมากกว่าที่ใช้เป็น calorie surplus น้ำหนักเพิ่ม กินมากกว่าที่ใช้เป็น calorie deficit น้ำหนักลด และถ้าพูดถึงการ fat loss เนี่ย ตัวเลขที่เขาใช้ในวงการฟิตเนสเนี่ยก็คือ 1 กิโลของไขมัน ไขมันเลยนะ ไขมันล้วนๆนะ ไม่ใช่น้ำหนักน้ำหรือไม่ใช่น้ำหนักอย่างอื่นของร่างกายนะ ต้องใช้ประมาณ 7,700 กิโลแคลอรี่ เพื่อจะลดน้ำหนักของไขมันได้ อย่างที่บอกแปลว่าเราต้องทำ calorie deficit สะสมให้ได้ถึง 7,700 กิโลแคลอรี่ เราถึงจะลดน้ำหนักไขมันจริงๆ ได้ 1 กิโลกรัมนะ ส่วนรายละเอียดวิธีตังเดี๋ยวค่อยคุยกันอ่ะมาถึง how to ง่ายๆ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ แล้วเราจะทำให้เกิด calorie deficit ได้ยังไง อย่างที่บอก calorie deficit คือกินมากกว่าใช้ วิธีทำง่ายๆ คือ 1. ลดการกินนะ หรือลด calorie intake นะครับ ให้เราพยายามกินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญ ลดอาหารที่แคลอรี่สูง แล้วกินไม่ค่อยอิ่ม เช่นแบบของหวาน ของทอด แล้วเพิ่มอาหารที่มันอิ่มนานมากกว่านะครับ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายไม่ต้องแบบโหยหาอาหารเนาะ หรืออีกวิธีหนึ่ง ถ้ามันกินน้อยกว่าใช้ไม่ได้ ก็ใช้ให้มากกว่ากินซะสินะ เราเพิ่มการเผาผลาญด้วยการขยับตัวมากขึ้น เมื่อกี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ BMR นะครับ ว่าร่างกายเราใช้พลังงานไปกับอะไรบ้าง ไปเลยเดินให้เยอะขึ้น ออกกำลังกายให้เยอะขึ้น ขยับตัวให้เยอะขึ้น หรือออกกำลังกายบิวกล้ามเนื้อ และทำให้ BMR เนี่ยมันสูงขึ้นเนาะเดี๋ยวกำลังจะมาคุยกันเรื่องการออกกำลังกายกันในคลิปหน้าๆนะครับปิดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอดอาหาร หรือออกกำลังกายที่หนักเกินไปเนาะแต่เป็นเรื่องของการเข้าใจหลักพลังงานและปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับค่อยๆทำทีละนิดแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยจะมาอธิบายกันต่อและลงรายละเอียดกันต่อกับเรื่องของการออกกำลังกาย การกิน โภชนาการ และนอนหลับเนาะใครชอบความรู้แบบนี้ก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า